วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เราพบกันอีกเช่นเคยเนาะเป็นวันอาทิตย์นะคะใส่เสื้อสีแดงสดใสนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านต้องการเสื้อรุ่นนี้นะคะ เรามีขายนะคะ ตัวละร้อยห้าสิบบาท มีหลายสีนะคะ M L X L ราคาเดียวกันนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากท่านต้องการสินค้าให้ท่านทักเข้ามาจากเบอร์โทรที่ลอยไว้ด้านบนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหรือ add ไลน์เข้ามานะคะ แต่ถ้าท่านมีไลน์อยู่แล้วก็ทักมาเลยนะคะ จะขึ้นเอง แต่ท่านไม่มีก็ add ไลน์เข้ามานะคะ หรือท่าน add ไม่เป็นก็โทรหาวรดาวรดาจะ add ให้นะคะ ร้านค้าของวรดาอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ร้านผ้าคามวรดาผ้าคามอยู่ ช่วงช่วงโรงแรม เอ็ม เจ นะคะ หรือสำนักงานเทศบาลนะคะ ชื่อของตลาดวรดาคือตลาดสมเกียรตินะคะ คนมาสกลนครช่วงเช้าจะเข้าใจว่าเป็นตลาดตุ๊กแกไม่ใช่นะคะ ชื่อตลาดของวรดาคือตลาดสมเกียรตินะคะ ท่านใดเข้ามานะคะ ก็มานะคะ อยากแวะมาเยี่ยมก็ได้นะคะ แต่ข้อสำคัญร้านของเราเปิดหกโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงนะคะ เท่านั้น สินค้าของเราถ้าท่านอยากสะดวกที่จะซื้อหรือจะให้วรดาถ่ายรูปให้ดูในเวลานี้นะคะหกโมงถึง สิบโมงหรือสิบโมงครึ่งเพราะช่วงสิบเอ็ดโมงวรดาก็จะอัดคลิปหรือแพ็คของส่งลูกค้านะคะ ในวันนี้เราก็มีสินค้าดีๆมาให้ท่านเราก็เลยมานำเสนอในคลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ สินค้ามาใหม่วรดาก็มาบ้านก็มีโอกาสอัดอยู่บ้านก็ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้แอนแอนพิเศษนะคะ เราได้เสื้อคลุมนะคะเสื้อคลุมสวยมากนะคะ เราเคยขายมาแล้วล่ะค่ะ แต่สินค้าผ้าไม่มีก็เลยไม่ได้นะคะ ผ้าตัวนี้ใส่ดีใส่สบายนะคะ ใส่งาม ตัวนี้นะคะจริงๆผ้าตัวนี้ขายตัวละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าคามแท้ของสกลนคร ตัวนี้อกสี่สิบนะคะ เท่ากับวรดาใส่ แต่วรดาจัดโปรนะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ราคาสินค้าของเราจัดโปรให้อกสี่สิบนะคะ ราคาพิเศษเลยนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทถ้วนนะคะ จัดโปรสุดๆให้เลย อันนี้อกสี่สิบเท่าวรดาใส่นะคะ เดี๋ยววรดาจะใส่โชว์ให้ท่านดูเอาตัวนี้คืออกสี่สิบนะคะ อกสี่สิบเพราะว่าเสื้อตัวนี้สี่สิบก็จะใหญ่นิดนึงใหญ่กว่านะคะ เพราะว่าตัดเผื่อนี่ค่ะเห็นไหมอันนี้คืออกสี่สิบนะคะ ที่วรดาใส่เนาะเสื้อตัวนี้เราจะต้องตัดเผื่อนิดหน่อยนะคะนี่ค่ะ ใส่สบายนะคะ นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะลายสวยค่ะ ตัวนี้งามด้วย วันนี้มาได้ไม่กี่ตัวนะคะ แต่วรดาก็แบ่งกันมาอย่างนี้เห็นไหมคะนี่อันนี้คืออกสี่สิบนะคะนี่แหละค่ะเสื้อคลุมเราก็ใส่เท่านี้แหละค่ะกระเป๋าใหญ่ใส่สบายเห็นไหมคะ นี่ค่ะงามอันนี้มีที่ตั้งด้วยนะคะนี่ ถ้าหากท่านใดท่านอึดอัดท่านไม่ชอบก็เอาออกได้นะคะ แต่ถ้าใส่มันก็จะดูดีหรูเป็นทรงขึ้นนะคะเห็นไหมคะมันจะเป็นนะถ้าเราไม่ตั้งขึ้นก็ไม่สวยเห็นไหมคะนี่ตั้งขึ้นมาสวยเลยเห็นไหมคะ อันนี้อกสี่สิบนะคะ จัดโปร หนึ่งพันสามร้อย บาทหากท่านใดสนใจทักนะคะวรดาใส่เป็นพรีเซนเตอร์ให้เท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ โอเคสวย แล้วก็มาตัวนี้นะคะ อกสี่สิบสอง อกสี่สิบสองจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ ปกติตัวนี้ก็ต้องขายพันแปด พันหก แต่เราจัดโปรเหมือนเดิม หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทัก อันนี้อกสี่สิบสองนะคะ อกสี่สิบสอง อกพิเศษนะคะ อกพิเศษ อกใหญ่ขึ้นมานะคะ แต่แล้วก็ยังจัดโปรขายเท่ากันนะคะ ในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ จริงๆผ้ารุ่นนี้ต้องขาย พันแปดร้อย นะคะ แต่เราจัดโปรให้นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สุดๆเลยนะคะ ถ้าท่านต้องการท่านอยากได้อย่ารีรอช้านะคะ เพราะมีสามตัวเท่านั้น อันนี้อกสี่สิบสี่นะคะ อกสี่สิบสี่นะคะ นี่ค่ะ จริงๆแล้วเที่ยวที่แล้วเคยมีสามแปดนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีผ้าก็เลยได้แค่นี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้อกสี่สิบสี่ตัวใหญ่เลยนะคะ ใส่สวยนะคะ สวยงามวรดาก็ยังจัดโปรให้เหมือนเดิมพันสามนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากเอาไปใส่ไปฝากไปต้อนนะคะ บางคนบอกว่าอู้ยร้อนจะตายจะใส่เสื้อคลุมได้ไงไม่ใช่นะคะ เราขึ้นรถอย่างเนี้ยอย่างวรดาอัดคลิปอยู่นี่ก็ห้องแอร์นะคะ ห้องแอร์ก็จะหนาวนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็จะพอดีเลยนะคะ เราอยู่ห้องแอร์มันก็หนาวนะคะก็คือเรายังได้ห่มผ้าเลยขึ้นรถก็หนาวเช่นกัน อันนี้ number สามอกสี่สิบสี่ใหญ่พิเศษนะคะ แต่วรดาก็ยังจัดโปรให้อยู่นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาเลยนะคะด่วนจีไปเสนจ๋านะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่มีทวนอีกนะคะ ในคลิปนี้เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ เพราะว่าสินค้าผ้ารุ่นนี้ต้องส่งไปตัดที่จังหวัดอุดรนะคะ ตัดบ้านเราไม่มี เพราะว่า งานพวกนี้ต้องตัดด้วยงานฝีมือที่ชำนาญงานนะคะ แต่เราอยู่ที่สกลก็ตัดแต่ตัดคนละแบบ อันนี้ส่งไปตัดอุดรทีละยี่สิบสามสิบตัวนะคะ แต่เราก็มาแบ่งกันหลายคนเนาะโอเคนะคะ แล้วก็มาคลิปนี้เราจะคะเขาด้วยผ้าพันคอเล็กนะคะวรดาเพิ่งได้มานะคะ สวยสีตะกอนะคะวรดายังมาจัดราคาเดิมนะคะ ปกติผ้ารุ่นนี้ขายสองร้อยเก้าสิบนะคะสองร้อยเก้าสิบหรือสองร้อยห้าสิบแต่วันนี้วรดายังมาจัดโปรให้ท่านอยู่นะคะผืนละสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สวยค่ะ ดูลายเม็ดงานนะคะ สวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะ จากสองร้อยเก้าสิบจัดโปรเพียงสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น number หนึ่งนะคะวรดายกให้เลยนะคะ number หนึ่งนะคะ หรือท่านใดอยากได้กล่องก็ซื้อเพิ่มนะคะ กล่องจริงๆกล่องเล็กกล่องละยี่สิบห้าบาท แต่เราขายเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ หากท่านต้องการกล่องก็ซื้อเพิ่มนะคะ กล่องละยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ number หนึ่งทับสองร้อยยี่สิบนะคะ พิเศษเลยนะคะ สวยค่ะ ผ้าลายนี้งาม สีตะกอเนื้อละเอียดสวยงามมากนะคะ เราใส่ง่ายๆนะคะ ผ้าครามเห็นไหมคะ เราไม่ต้องมากมายนะคะ ใส่อย่างนี้ก็สวย หรืออยากใส่แบบสบายสบายนะคะ ใส่แบบไม่ต้องพิถีพิถันมากแต่แน่นนะคะ เนี่ยเราจัดเชิงให้เบี่ยงกันหน่อยหนึ่งนะคะ เชิงให้เบี่ยงกัน ลดหลั่นกันนิดหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ใส่แบบไม่ต้องพิถีพิถันมากนะคะ ใส่ชิวๆนะคะ เข้ามาอย่างนี้นะคะ ใส่แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวยแน่นด้วยนะคะนี่ค่ะ แน่นด้วย วิธีใส่มีใส่ได้หลายอย่าง ถ้าเราจะโค้งคอเลยก็ได้ แต่โค้งคอบางทีมันก็ร่วงเนาะนี่เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ใส่แบบนี้เลยใส่ง่ายๆ สบายชิวๆอุ่นนะคะ เนี่ยวรดาเปิดแอร์ก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ อันนี้ number หนึ่งนะคะสองร้อยยี่สิบนะคะ number หนึ่งสองร้อยยี่สิบหนึ่งสองสาม number หนึ่งนี้มีมีแค่สองผืนนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ นี่ผืนที่สองนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาเป็น number สามนะคะ number สามตัวนี้ก็สวยนะคะ เป็นลายยาวเหมือนกันนะคะ ลายยาวแต่คนละลายนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ดูลายเห็นไหมคะ ลายยกช่อยกดอกงามมากนะคะ ผ้าของวรดาแต่ละผืนยาวคมชัดสีงามนะคะ number สองนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องอยากไปฝากไปต้อนนะคะห่อถุงแก้วก็ได้วรดาก็ห่อถุงแก้วพร้อมโลโก้ผ้าคามให้ฟรีอยู่แล้วนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะ ท่านไม่ต้องกลัวว่าท่านไม่ใส่กล่องจะไม่สวยนะคะ สวยค่ะวรดามีถุงแก้วและโลโก้ผ้าคามแถมฟรีให้เลยนะคะ อันนี้ในราคาสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ สวยนะคะ ลายใหญ่สวยค่ะ รับรองเห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยววรดาจะนับให้นะคะว่ามีกี่ผืนนะคะ หนึ่งสองสาม ลายนี้มีสามผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดอยากเอากี่ผืนกี่ผืนก็ทักมานะคะ เพราะสินค้าเราก็มีจำนวนจำกัดนะคะ แต่ละรอบเพราะเราจะไม่เอามาเยอะ เราจะไม่เอาลายละสิบสามสิบนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่หลายลาย แล้วสั่งแม่กี่ทอทอมาเรื่อยๆเห็นไหมคะ สีสวยคมชัดงามมาก ผ้าของวรดาคัดเกรดมาแล้ว ผ้าของวรดาคัดเนื้อมาแล้วนะคะ ว่าละเอียดอ่อนงามนะคะ แล้วก็มาให้ท่านเลยนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ เพียงผืนละสองร้อยยี่สิบหากท่านอยากซื้อกล่องเพิ่มก็ได้นะคะ อันนี้ number สองนะคะ ผ่านไปนะคะ ต่อมาเป็น number สามเป็นลายนี้นะคะ ลายสวรรค์นะคะ ลายบันไดสวรรค์นะคะนี่ค่ะ สวยเห็นไหมคะ ลายบันไดสวรรค์นี่ก็สวยนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ปกติเมื่อก่อนก็มีนะคะ แต่ว่าไม่มีสายฝนรอบนี้มีสายฝนสีแถบริมนะคะ เราก็จัดโปรให้นะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number สาม สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สวยค่ะ สวยค่ะ งามแท้แน่นอนนะคะวรดาขายตรงหน้าปก เห็นไหมคะหอมหอมคามมากเลยนะคะ หอมกลิ่นคามมากเลยนะคะ เป็นคาม อันนี้ใช้ย้อมด้วยน้ำคามแท้เลยนะคะ ไม่ใช่คามผงนะคะ ตัวนี้ย้อมด้วยคามแท้เลยนะคะ สวยนะคะนี่สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ หากท่านอยากเอาไปเป็นของขวัญของชำร่วยของสมมาได้หมดนะคะ ห่อถุงแก้วพร้อมโลโก้ผ้าคามฟรีนะคะ ฟรีนะคะ ลายนี้หนึ่งสองสามสี่นะคะ ลายนี้มีสี่ผืนนะคะสี่ผืนนะคะ ต่อมาเป็นลายนี้นะคะ แต่ถ้าท่านอยากได้เยอะๆก็ทักมานะคะวรดาจะอนัดแม่กี่ทอเอาของมาส่งให้อีกนะคะนี่สวยค่ะลายนี้ก็งามท่านดูดีๆนะคะนี่งามงามมากนะคะลายลูกแก้วนะคะสวยงามอันนี้เป็น number อะไรเนาะเป็น number สี่เนาะตัวนี้ number สี่เนาะ number สี่นะคะสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะสองร้อยยี่สิบบาทห่อถุงแก้วงามๆพร้อมโลโก้ผ้าคามฟรีนะคะสองร้อยยี่สิบบาท number สี่เนาะหรือท่านอยากได้กล่องเป็นพิเศษก็ซื้อเพิ่มนะคะยี่สิบบาทจริงๆของรุ่นนั้นต้องขายกล่องละยี่สิบห้าบาทสี่กล่องร้อยแต่เราขอจัดโปรเท่าราคาต้นทุนนะคะกล่องยี่สิบบาทเนาะยี่สิบบาทท่านจะเอาเพิ่มก็โอเคมีกล่องพร้อมให้ท่านนะคะยี่สิบบาทเท่านั้น โอเคนะคะลายนี้ก็งามหนึ่งสองสามลายนี้ก็มีแค่เท่าไหร่นะคะสองผืนนะคะตัวนี้สองสามผืนนะคะ แต่ลายนี้ลายพิเศษนี่นะคะลายขาวมีผืนเดียวนะคะหมดแล้วหมดเลยท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะท่านใดเข้ามาทีหลังท่านอาจจะไม่ทันนะคะลายนี้สวยงามมากมีผืนเดียวนะคะ จากสองร้อยเก้าสิบเราจัดโปรสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจเลยรับเลยนะคะลายเปลือกไม้นะคะตัวนี้ลายเปลือกไม้ลายเปลือกไม้ขอบขาวหายากทำยากมากนะคะ บางคนบอกว่าอุ้ยเอาไปซักมันจะไหลยุ่ยๆใส่กันน้ำคามไม่ไหลนะคะรับรองเลยไม่ไหลค่ะ แล้วก็ผ้าพันคอเราไม่จำเป็นต้องซักบ่อยนะคะใส่ให้นานๆค่อยซักก็ได้ซักด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างเดียวนะคะแล้วใส่ไปยิ่งหอมนะคะยิ่งหอมเป็นกลิ่นคามธรรมชาตินะคะนี่หอมหอมลายนี้มีผืนเดียวนะคะ โอเคนะคะมาเป็นลายหลองนะคะเป็นลายหลองเม็ดงาเหมือนกันนะคะสวยค่ะตัวนี้ก็สวยสีครามน้ำทะเลสีไม่เข้มมากสีเบาๆนะคะตัวนี้ท่านดู สีเบาๆชิวๆสีเบาๆชิวๆนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะอันนี้คือ number หกนะคะ number หกนะคะ ท่านใดสนใจทักเลยจากสองเก้าเก้าขายสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะสินค้ารุ่นนี้มีเยอะแต่ว่าท่านอาจจะไม่ได้ลายเดิมเพราะสินค้าเปลี่ยนลายมาเรื่อยนะคะ หอมคามแท้แน่นอนเลยนะคะตัวนี้นะคะ หอมแท้แน่นอนเลยนะคะสวยค่ะเนื้อดีรายละเอียดงามนะคะ สองร้อยยี่สิบเท่านั้นวรดาจะห่อถุงแก้วพร้อมโลโก้ผ้าคามให้ท่านฟรีนะคะฟรีเลย โอเคนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าผืนนะคะลายนี้มีห้าผืนนะคะมีห้าผืนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นอีกลายนี้นะคะเดี๋ยววรดาจะเอามาให้ท่านดูเนาะ ลายนี้เป็นลายสุดท้ายนะคะ ลายสุดท้ายจริงๆแต่ว่าคล้ายๆกับที่ยกไปแล้วนะคะแต่คนละลายเพราะอันนี้จะมีลายสายฝนท่านดูดีๆ สายฝนสอดหลองนะคะนี่เห็นไหมคะ สายฝนสอดคล้ายๆกับวรดาใส่นะคะ แต่คนละลายนะคะ สายฝนสอดหลองนะคะ ดูดีๆนะคะ สายฝนสอดหลองสองร้อยยี่สิบ number เจ็ด เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ number เจ็ด เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สวยพ่อแม่พี่น้องขาท่านต้องการสินค้าดีๆงามๆท่านดูดีๆ ท่านดูคักๆนะคะ สินค้าของวรดาไม่ได้ขายแบบสุกเอาเผากินขายตรงหน้าปกนะคะ ขายตรงหน้าปกขายตรงหน้าปกให้พ่อแม่พี่น้อง ซื้อแล้วท่านภูมิใจซื้อแล้วท่านดีใจนะคะ ท่านยิ้มหวานเลยนะคะ ได้รับสินค้า นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ จากราคาสองเก้าเก้านะคะ ลายนี้มีอยู่ทั้งหมดสี่พื้นนะคะ นี่ค่ะ สวยงามแท้แน่นอนหากท่านต้องการก็ทักเข้ามา สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแน่แน่นอนนี่เห็นไหมคะแล้วใส่อย่างนี้ก็แค่นั้นก็สวยแล้วค่ะ ใส่ผ้าคามนี่ค่ะ ผ้าพันคอเราก็ใส่แบบนี้นะคะ เพราะผ้าพันคอเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยเลยนะคะเนี่ยใส่ง่ายๆวันนี้เราไม่ต้องใส่หลายแบบนะคะเนี่ยคล้องคอไปเลย เราจะก้มจะทำงานจะอะไรงอกๆแงกๆนี้ก็ไม่หล่นนะคะ ถ้าใส่แบบนี้ ถ้าเราพลาดเราหมุนเนี่ยมีโอกาสหล่นนะคะ แต่แบบนี้ใส่สบายง่าย ๆ แล้วก็เก๋ๆนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้เรามีสินค้าดีๆเรามีสินค้างามๆนำเสนอให้ท่านทุกคลิปทุกคลิปเลยนะคะ หากท่านต้องการอะไรท่านก็ทักทายเข้ามาเนาะอย่างเสื้อตัวนี้อกสี่สิบนะคะวรดาก็ขายนะคะ แต่ใส่เป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้นนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอะไรก็ทักทายกันเข้ามานะคะ จากเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก นะคะ หากท่านมีไลน์ก็ทักขึ้นมา ท่านยังไม่มีก็ add ไลน์นะคะ หรือท่าน add ไม่เป็นก็ให้ลูกหลาน add ให้นะคะ หรือลูกหลานไม่อยู่โทรหาวรดาคนนี้นะคะ วรดาจะ add ให้นะคะ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรนำเสนอในคลิปนี้ได้แต่คำว่าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตา ท่านเข้ามาดูมาชมก็ขอบพระคุณนะคะ ท่านซื้อก็ขอบพระคุณ ท่านไม่ซื้อก็ขอบพระคุณนะคะ ขอให้ท่านเข้ามาดูนะคะ ดูโฆษณาให้ด้วย แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มเติม ให้วรดาผ้าครามด้วยนะคะ หรือท่านอยากคอมเมนต์อะไรก็ทักเข้าไปเลยนะคะ ใน YouTube วรดาจะเข้าไปตอบนะคะ แต่บางครั้งก็อาจจะช้าหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยเพราะทำงานคนเดียว ขายคนเดียวห่อคนเดียว ส่งคนเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านคนเดียวนะคะ เพราะว่าลูกๆไปเยี่ยมหลานนะคะ อยู่ต่างอำเภอเนาะอยู่บ้านคนเดียวนะคะ วันนี้ก็อยู่บ้านคนเดียวอ๋อไม่ไม่คนเดียวเท่าไหร่ค่ะก็มีหมาสองตัวนะคะ อิงอิงกับอองอองนะคะ อยู่เป็นเพื่อนนะคะ น่ารักมาก อิงอิงอองอองโตแล้วนะคะ ก็พอดีมีเสียงเห่ามีอะไรด้วยนะคะ แล้วก็รอบบ้านเราก็ติดกล้องวงจรปิดไว้ก็ไม่น่ากลัวค่ะ เพราะว่าข้างบ้านก็เป็นบ้านน้องชายเนาะ ก็คนเราก็เพิ่งมาอบอุ่นอยู่ด้วยกันนะคะ พี่น้องนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้เราก็ได้นำเสนอสินค้าไปมากมายแล้วนะคะหากท่านอาจต้องการอะไรก็ทักทายกันเข้ามานะคะ ทักทายเข้ามาเลย หรือท่านอยากแนะนำอะไรวรดาเข้ามาก็แนะนำได้นะคะ ยินดีรับฟังทุกๆท่านนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาอีกครั้งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ